สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ค่ะ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ ก็ อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ บางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านในฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัว ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะก็ยินดีต้อนรับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวมังกรเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกร คุณเจออะไรมาบ้างนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ ไพ่สิบเหรียญนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ และเป็นไพ่ชาริออตค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกโดดเด่นในชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ มีชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันมังกรนะคะ ธาตุเดียวกันกับคุณนะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรเนี่ย บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า พบเจอกัน ในทุกช่วงชีวิต อืม คือเหมือนกับรู้จักกันตั้งแต่เด็กๆอะนะคะ แล้วก็ อยู่ในช่วงชีวิตของกันและกันมานาน เจอกันและกันมานาน แต่ความสัมพันธ์ก็ไม่ได้คืบหน้านะคะ เหมือนความสัมพันธ์ที่ก็ชอบชอบกันอยู่ แต่ก็ยังไม่ได้พัฒนานะคะ อืม แบบแอบปลื้มแอบชอบพี่คนนี้น้องคนนี้อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ นะ จนถึงณปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นความสัมพันธ์ที่แอบชอบอยู่แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะ สองค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่ามี มีระยะทาง มีปัญหาในเรื่องของอายุ ศาสนาวัฒนธรรม หรือว่าอยู่ไกลกันอะเออ เป็น long distance นะคะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนจะพัฒนา แต่ก็ยังไม่มีการพัฒนาแต่อย่างใด บางคน บางคนเพิ่งจะทำความรู้จักกับคนใหม่ๆนะคะ ซึ่งเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลด้วยเช่นเดียวกันแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นอย่างไรค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่เก้าเหรียญค่ะ ไพ่ The World นะคะ ไพ่ Hierophant ค่ะ และเป็นไพ่ The Star นะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะสำหรับใครที่แอบรักแอบชอบใครคนใดคนหนึ่งหรือว่าอยากจะทำความรู้จักกับใครสักคนหนึ่งหรือคุณอาจจะแบบเขาเรียกว่า ทำความรู้จักแล้วแหละนะคะแล้วก็อยู่ในขั้นตอนของกระบวนการของการพูดคุยกันในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะก็ยังไม่ได้มีหน้าไพ่ของการที่จะขยับขยายความสัมพันธ์แต่อย่างใดแต่ความสัมพันธ์นี้จะ เขาเรียกว่าสม่ำเสมอมากยิ่งขึ้นนะคะก็ยังคงเป็นโสดอยู่แต่ก็ยังมีการพูดคุยทำความรู้จักกันมากยิ่งขึ้นนะคะจะมีการให้และได้รับจะมีการเขาเรียกว่าพูดคุยสื่อสารเรียนรู้ซึ่งกันและกันมากยิ่งขึ้นนะคะบางคนอาจจะหาโอกาสนะที่จะ ทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะชาวมังกรเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกของคุณนะคะกับคนที่คุณคิดถึงนะคะคนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวมังกรก่อนนะคะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนที่คุณนึกถึงมาดูกันนะคะไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ห้าเหรียญนะคะ หกเหรียญค่ะ ไพ่ Justice นะคะและเป็นไพ่แปดเหรียญชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุเดียวกันกับคุณมีชาวราศีตุลลัคนาตุลด้วยนะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ค่ะ คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขาคุณเอ็นดูเขาคุณเป็นห่วงเขาคุณอยากช่วยเหลือเขาคุณอยากจะเอาตัวเองเข้าไปในชีวิตของเขานะคะไม่ว่าเขาอยากเขาเรียกว่ามีปัญหาอุปสรรค เรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรก็แล้วแต่การใช้ชีวิตค่ะปรึกษาอะไรคุณอยากจะเป็นคนคนนั้นที่เขานึกถึงเป็นคนแรกคุณชอบเขามากๆนะคะ บางคนถ้าหากว่า แอบชอบเนี่ยก็คงแอบชอบมานานจีบก็คงแบบตามตื้อเลยอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งตัวคุณอยากจะเป็นคนที่อยู่เคียงข้างเขาอยากจะเป็นคนที่คอย support อยากจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า หยิบยื่นสิ่งดีๆให้เขานะคะอยากเป็นคนนั้นจริงๆแล้วก็ตัวคุณจะมีความเพียรมีความพยายามอย่างสม่ำเสมอที่จะเข้าหาคนคนนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าคนที่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคิดถึงค่ะคนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรมาดูกันนะคะไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ แปดถ้วยนะคะ สิบถ้วยค่ะ ไพ่ The Moon นะคะ และเป็นไพ่ Queen ถือดาบ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะธาตุลมมิถุนตุลกุม มีชาวราศีตุลลัคนาตุลมีชาวราศีมีลัคนามีนด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติเนาะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาก็ชอบคุณนะคะ แต่เขายังไม่มั่นใจว่าคุณจะจริงจังกับเขาได้หรือเปล่า อืม เขาก็ชอบคุณเหมือนกัน อ่า และเขาก็รู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยอาจจะมีช่องว่างในความสัมพันธ์ หนึ่ง อาจจะเป็นช่องว่างระหว่างวัย สอง อาจจะเป็นช่องว่างที่ตัวคุณและตัวเขาอยู่ไกลกัน สาม เขาอาจจะไม่แน่ใจว่าเอ๊ะคุณเนี่ยให้เขาเป็นแค่ตัวเลือกทางเลือกหรือเปล่า นะคะ คุณจะจริงจังกับเขาไหมอะไรประมาณนี้ คุณจะชัดเจนกับเขาไหม เขาเหมือนกับ รอดูความพยายามของคุณ จริงๆนะคะนะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของ ชาวมังกรและคนที่คุณคิดถึง ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรกับคนที่คิดถึงเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ค่ะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่สองดาบนะคะ เป็นไพ่สิบดาบค่ะ เป็นไพ่ Tower นะคะ และเป็นไพ่ห้าถ้วย ชาวราศีมังกรลัคนามังกร เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ต้องระมัดระวังนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนาะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ที่ไม่เข้ากัน หรือปัญหาในความสัมพันธ์ที่อยู่ไกลกันจนเกินไป พอคุยกันไปสักระยะหนึ่งเริ่มที่จะมีทัศนคติไม่ตรงกันนะคะ เริ่มที่จะมีปากเสียง มีความคิดเห็นไม่ตรงกัน มีความเขาเรียกว่าติดอีโก้นะคะ หรือมีความเป็นตัวของเองมากจนเกินไป ซึ่งอาจทำให้ความสัมพันธ์นี้ไปไม่ได้ตลอดรอดฝั่งนะคะ เกิดความแตกร้าวในความสัมพันธ์ สิ่งที่คาดหวัง สิ่งที่ตั้งใจ สิ่งที่เราแบบคาดหวังไว้มากๆว่าความสัมพันธ์นี้มันจะต้องดี อาจจะ เขาเรียกว่าทำให้คุณผิดหวังได้ เพราะว่าคนเรา ตอนแรกๆอะไรๆมันก็ดีหมดเนาะ แต่พอทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆๆก็อาจจะเห็นถึงความต่าง ก็อาจจะเห็นถึงความไม่เข้าใจ ไม่เข้ากัน ปรับเท่าไหร่ก็ไม่เท่าอะไรประมาณนี้ ไม่เข้ากันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็การให้ได้รับอย่างไม่เท่ากันในความสัมพันธ์ ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาไปสู่ ขั้นตอนของการแตกหักได้ในความสัมพันธ์นะคะ ก็อย่าคาดหวังมากจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรขอคำแนะนำค่ะคำแนะนำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่คิงถือถ้วยนะคะ The Sun ค่ะ The Magician นะคะ และเป็นไพ่ควีนถือไม้เท้า ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ไพ่ทาโร่แนะนำให้ ถ้าหากในความสัมพันธ์นี้คุณทำวันนี้ให้ดีที่สุดก็พอ เต็มที่กับมัน ทำให้มันดีที่สุด ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นมาไม่ว่าคนคนนี้จะสามารถที่จะพัฒนาได้หรือไม่ แต่อย่างน้อยคุณก็ไม่เสียใจไม่เสียดายที่ได้ทุ่มเทแล้วก็ตั้งใจให้ความสัมพันธ์นี้มันดีนะคะ อืม แล้วก็ จงสื่อสารอย่างตรงไปตรงมานะคะ ให้โอกาสตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่ว่า เรารักเขาเราทุ่มเทเพื่อเขาแต่ไม่เคยทำให้ตัวเองเลยไม่ได้นะคะ เราต้องรักตัวเองก่อนเราถึงจะสามารถที่จะแบ่งปันความรักความหวังดีความปรารถนาดีให้กับคนที่เราชอบนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆ ใต้คลิปนี้ได้เลยแม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ